กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พอเที่ยงจะพาพี่พาน้องเดินทางช่วงค่ำเนาะครับผมเราไปติดตามตัวเลขกับน้าศรีครับผมเพราะว่าพรุ่งนี้น้าศรีเพิ่นจะบ่อยู่ครับเพิ่นจะไปต่างจังหวัดพอเที่ยงก็เลยฝ่ากไปติดตามในมื้อนี้ช่วงนี้ FC บางท่านบอกว่าเอาช่วงกลางวันไปยังว่าไปติดตามช่วงกลางวันน้าศรีเพิ่นก็มีภารกิจเนาะครับผมเนาะเพิ่นไปขายสิ่งขายของแต่ว่าเพิ่นจะเดินทางพรุ่งนี้เช้าพอเที่ยงก็เลยจะต้องพาพี่พาน้องไปช่วงค่ำนี่ละได้ยินข่าวว่าน้าศรีฝันดีเด้อครับท่านผู้ชมฝันดีจะได้เลขเด็ดๆไปแบ่งปันให้พี่ให้น้องแน่นอนครับผมและอีกอย่างความฝันของน้าศรีนี่ก็แน่นอนครับท่านผู้ชม บ่ค่อยพลาดเพียงแต่ว่าท่านผู้ชมจะแปลได้หรือบ่ได้แต่ว่าฝันได้เป๊ะๆทุกครั้ง ไปครับท่านผู้ชมบ่หลายยายห่างเดี๋ยวพอเที่ยงขออนุญาตขับรถเดี๋ยวไปเจอกันทางบ้านน้าศรีเนาะครับผมเนาะกราบสวัสดีครับน้าศรีกราบสวัสดีครับก็ได้ยินข่าวว่าสิไปต่างจังหวัดบ่
สวัสดีจ้า แม่นว่าสิไปมื้อฮื้อนี่ล่ะวันพุธ
อ๋อ
ไปซอยแฟนเพิ่นเฮ็ดนาก่อนกลางเดือนธันวาก็มาดอก
บ่ อ๋อก็เลยฝากมาเอาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเอาบอกสู่ความฝันให้ฟังความฝันให้ฟังเนี่ยฝันว่าจังไดเนี่ยน้าศรีงวดนี้
โอ้ยก็ฝันดีอยู่ อัน คืนวานนี่บ่แม่นมื้อคืนนี่ คืนวานนี่ฝันเห็นปลาไหล ปลาไหลนั่นโตบักใหญ่แดงจึ่งครึ่งงูก็บ่แม่นพญานาคก็บ่แม่นแต่เป็นปลาไหล
ปลาไหล
โต โตแดงจึ่งครึ่ง มันมาเกี่ยว
เดี๋ยวค่อยค่ะ
มันมาเกี่ยวโตจนสะดุ้งตื่น
ปลาไหลยังสิเกี่ยวตัว
บ่ฮู้แหล้วปลาไหลยักษ์ปลาไหลใหญ่
ตัวบักใหญ่น่ะติบ่
เออ แต่ว่าแตะเก่าคันฝันเห็นปลาไหลนี่มันสิมีหกนำ จังว่าคิดอยู่มันเป็นแปดปลากับแปดบ่
อ๋อ
ปลาไหลปลากับแปดไหลกับหกบาดเทื่อมันเกี่ยวมันก็วงกลมๆเป็นศูนย์
โอ
เออ้ หรือสิ860บ่
860 680จังซี่บ่
เออ แม่นหรือ 068แต่ว่าแต่เก่าฝันปลาไหลมันสิเป็น68เด้
<laughs> แม่นบ่
เคยฝันเออเคยออก68มันคือฝันแต่เก่าๆนะแต่ว่าสุดนี่บ่ฮู้ว่าสิออก68หรือบ่แต่มันเป็นกลมๆเกี่ยวยายก็ตกใจสะเดือดตื่นเพิ่นมาตอนขอนสิแจ้ง
อ๋อ ตัวใหญ่แห้งบ่
ใหญ่หั้นแหล้วงูเป็นเอียนใหญ่เอียนอีหยังซะมาตัวใหญ่แท้จนตกใจหั้นล่ะจนย้าน
สิว่างูก็บ่แม่นงู
บ่
สิว่าแม่นองค์ปู่พญานาคก็บ่แม่น
บ่แม่นเป็นปากปลาไหล
แต่ว่าสีนี่เป็นสีใดบัดนี้
สีแดงจึ่งครึ่ง
โอ้สีแดงเพราะว่า
มาเกี่ยว แต่ว่าอายุยายนั่นก็56ปีเกิดพ.ศ. 09จังว่ามานอนคิดอยู่หรือมันสิเป็น09บ่จังว่าหรือว่ามันเป็นอายุ56บ่ก็ให้ FC คิดเบิ่งพิจารณาเบิ่ง ก็บ่ฮู้คือกันเนาะ
แม่น
คืองวดวีคที่แล้วยายก็ได้อยู่เห็นว่าผัวเก่ากลับมายายก็ถือทั้งต้น ยายก็ซื้อ061160 06 ยายก็ได้
โอ้ ซื้อเลขตัวเก่า
เออซื้อเลขตัวเก่าได้120
โอ้
ทั้งล่างก็ได้70มื้อสิออกนั่นยะแม่ใหญ่มาย่ำอยู่ได้แล้วมาหา
บ่
เออผัดบ่ได้โทรหา
บ่โทรบอกแน่นอนสิได้มาเอาคลิป
เออยายมาย่ำยายก็70ปีก็ได้50บาทในล่าง เลขบนก็ได้ทั้งโตดแต่ว่าเต็งบ่ได้เพราะซื้อ160กับ061 กับ 06เออ
โอ้โอ้ได้ตรวจ เพราะว่ามันคันแม่นให้ซื้อตรงๆก็คือสิบ่ซื้อเนาะ106 เนาะ
ว่ามันออกแล้วนี่เนาะ
แม่น
ก็ว่าแต่ผัวกลับมาก็เลยซื้อตัวเก่าผัดบ่ได้ซื้อตรงๆ106บ่ได้ซื้อซื้อแต่โตดเอา
อ๋อ
ก็ได้ไล่120ทั้งหมดได้7,000กว่าบาท
โอ้ปลาไหลนี่คันแม่นตีก็จะเป็น608บ่ หรือปลา 0068
เออ ก็ได้เออ068ก็ได้ เพราะว่า ปลามันก็8ไหลมันก็6บัดนี้มันม่วนยายมันมัดยายโกมยายจนยายเสลิดตื่น มันก็เป็นกลมๆก็เป็น00จังว่าหรือว่ามันสิ60มาอีกบ่จังว่ายายคิดเบิ่งก็ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่ง
เออ
เออ ก็แต่ว่าแต่เก่าฝันเห็นปลาไหลนี่มันเคยออก68
เคยออก68วันซะกันฝันเห็นปลาไหลนี่
เออ เออเคยออก68แต่ว่างวดนี้ก็ยายก็บ่จักเนาะว่าสิออกตัวใดแต่คือเคยฝันมามันเคยออก68
แต่ว่าเฮาก็ตัดเอาก็ได้เนาะ 0880 6006เอา6006ก็ไปละเด้
เออ เออมันก็
06ก็จะเป็นแต่60เนาะตัวบัดนี้เนาะครับท่านผู้ชม
เอา60 ก็ได้เอา 60หามันมาลาง
แล้วก็ 6886
เออหามันมาลาง
ตัดเลน เอาคือยังว่าฝันสองคืนพุ่น
เมื่อคืนนี่ก็ฝันได้บัดนี้ฝันดีแฮงดี
โอ้เมื่อคืน ฝันเมื่อคืนวันมาดนี่
เออ ฝันว่าแม่น้าสาวแต่ง น้าสาวแต่งเลาตายมานี่เป็น10กว่าปีล่ะบ่เคยฝันเห็นเลาจักเทื่อ ฝันว่าเอาเด็กน้อยมาให้ผู้ชาย4คน แฝด 4เออ
แฝดสี่
แฝด4คนบัดนี้ก็ใส่กระโดงมาให้เฮี้ยงกันล่ะฟาบยิ้มเปื่อยๆอยู่
ใส่กระด้ง
เออ
ว้ายมันจะพอเป็น1404บ่กระด้ง
อันบ่ฮู้
กระด้งก็เป็นศูนย์แล้วกระเด็กน้อยก็เป็นหนึ่ง
นอนเฮี้ยงกันอยู่ โอ้ย
เด็กน้อยแรกเกิดนี่บ่คะ
บ่แล้วเด็กน้อยเป็นตาฮักตาฮักที่กำลังเป็นตาฮัก 2-3 เดือนนี่
แต่ว่าหันใส่กระด้งมาสี่คน
เออ 4คนแฝดชายวัดเลย
โอ
โอ้
้
ก็ได้ลูกแฝดหลายแถวกูเสียมาให้มึงเลี้ยงเพิ่นว่า บัดนี้เจ้าของ ก็สิเลี้ยงเอาอยู่แต่มันขี้ใส่มือว่านี่
เอา
สิเป็นเลขอยู่บ่จักพี่น้องเพราะว่าปกติฝันเนี่ยนี่ยายสิไปขายของมื้อนี้ยายสิหมานได้เงินแต่ว่ายายไปขายของมื้อนี้ยายบ่หมานได้เงิน200แสดงมันเป็นเลขอะล่ะ
ก็ถือว่าโอเคอยู่ดอก 200ก็ได้
ปกติฝันแนวนี้มันสิหมานนะมันสิได้เป็นพันหยังๆนะ
มันช่วงนี้มันช่วงเขายากหมากแพงน้ำก็เฮาก็ลงเนาะเขาเจ้าก็ยังบ่ได้มีเงินมีค้ำก็ดอกเขาก็บ่ได้ออกอยู่
เห็นบ่ได้ เออ ก็เลยว่าน้าสาวแตงเราก็อายุ48ปีเด้อ
ตอนเพิ่นเสียแม่นบ่คะ
ตอนเพิ่นเสีย48ปีบ่เคยฝันเห็นจักเทื่อฝันว่าเด็กน้อยมาให้เด็กน้อยผู้ชายเด้4คนแฝด4เลย จังว่ายายว่ามันจังไดน้อมันเป็น641หรือ541บ่
อ๋อ เป็นหยังว่า641หมายความว่าจังได
อ้าวผู้ชายมันก็น้ำหาได้มันแม่นหญิงเด็กน้อยผู้ชายน้ำหาน้ำหก
มันสิเป็นเลขแค่2ตัวมันสิเป็น
เออเออ
1404หรือว่าเป็น
คันซั้นก็เอา
1505จังซี่นี่
41คันซั้นเอาแต่สองโตก็ได้
เอาอีหลีมันอาจจะเป็น1404หรือว่า1505นี่ล่ะ
เออ
ว่าคำว่าเด็กน้อยน้ำหาได้แต่ว่ามันเห็นตัวเลขก็ได้
เด็กเด็กน้อยผู้ชายผู้ชายมันนำหา
แต่ว่าเห็น มันแต่เห็น4คนน่ะได้
สี่คนมัน41อะล่ะคือบงส่ง
ว่ามันเห็นเด็กน้อยเลี้ยงกันจาก4คนเนาะอย่างหลายกระดงนี่ก็จะเป็นตีเป็นศูนย์ได้อยู่
แฝดได้
ว่า
เป็นแฝด
จะว่านั่นล่ะคันบ่หนึ่งบ่หนึ่งกับศูนย์ บ่14กับ04นี่ล่ะ
เลี้ยงกันแต่ผู้หนึ่งมันขี่ใส่มือในร่างขี่มันอยู่
อ๋อ
โอ้ยขี้แตกอีนางนี่ว่าซั่นบ่บักหำนี่ว่าซั่นดอก
เออ
อันก็เลยมาล้างก้นผู้ชาย
ผู้ชายนำห้าแม่นบ่คะ
น้ำหาน้ำหก
น้ำหาอยู่กันผู้เดียว
สี่คน
อันนี้มันบ่แม่นอ๋อแอดมินตุกสิแปลว่าผู้ชายน้ำหาคน4คนนี่เป็น4
สี่คน
5 4จังซี่บ่
แม่นค่ะ 450
ว่ามันออกยากซื้อ 41โลดออกง่าย
หรือก็ 540ไปจั่งซี้นะคะ
45เห็นบ่งวดว่างหัน45นี่ออกยากแฮงเด้ยังคือออกยากแท้ เอา41โลด41เด็กน้อยก็1บัดนี้มัน4คนก็41
แล้วก็เห็นตัวเนาะเห็นเป็นคล้ายๆตัวเลขว่าแห้งเลยคน4คน เล็กหน่อยก็หนึ่ง
แล้วกับเลขคันมันเบิ่นก็สิเบิ่น11หั่นล่ะ11 11มันล่ะมันเบิ่นยากเขาสั่นก็17ไปจั่งซั้นนะพี่น้อง11กับ17ก็ได้คันเบิ่นนะ
โอ้ย เลขเบิ่นยากๆเด้อ <laughs> เอาไปอย่างนี้หลายตัวแต่บัดนี้
บอกมันน่าสิหลายตัว411
4114กับ17 11
ที่แน่ๆเนี่ยมันเด็กน้อย4คน ก็เอา41ไปโลด
ให้เอาอย่างสี่ซะครับน้องท่านผู้ชมเนาะส่วนตัวหนังสีเพิ่นบอกว่า1441แต่ว่าแอดมินว่าให้ FC ทุกท่านแปลเอา
เออแปลเอา
ครับแปลเอาซะเล็กน้อย4คนนี่ ใส่กระด้งมาให้ แล้วมาขี่ใส่มือน่ะสีผู้หนึ่งโอ้แต่เก่าขันฝันเล็กน้อยขี่ใส่มือนี่สิหมานี่บ่ไปหาเงินหาคำ
เออมันบ่หมานก็แสดงมันเป็นเลขอะล่ะ
มื้อนี้ไป
เว้ากันอยู่มื้อเช้านี่
ได้200ว่าซั่นครับท่านผู้ชมไปขายของได้200ถึงมันสิหมานทั้ง
ทั้งหมันทั้งเป็นเลขนี่ล่ะ
เป็นตัวเลขโชคลาภบ่เหรอ
เพราะว่าคันเคยฝันแบบนี้ คันฝันดีคันไปขายของหมานได้เงินนี่ก็แสดงว่ามันเป็นขายของ
มันเป็นถ้าขายของมันซะ
เออแต่ว่าคันไปขายของเว้าอยู่กับเอื้อยมื้อนี้คันฝันว่าแนวนี่คันหมานได้เงินหลายแสดงว่าหมานขายของแต่ว่าคันบ่ได้เงินนี่ก็แสดงว่าได้น้อยๆส่ำนี่แสดงว่ามันเป็นตัวเลขเป็นตัวเลขอะล่ะ
พอแต่เก่านี่กันฝันแนวนี่ไปขายของจะได้รักเป็นพันเหมือนมันซะ
เออ
อ๋อ เอาค่ะท่านผู้ชมลองพิจารณาเบิ่งเนาะก็ยังพอเที่ยงบอกไปละครับตัวเลขของเด็กน้อยนี่นาซีเพิ่นแปลให้อยู่4114แต่ว่าพอเที่ยงว่าให้ FC ทุกท่านซอยแสดงความคิดเห็นกันเบิ่งว่า เด็กน้อย4คนใส่ผ้าเข่าใส่กระด้งใส่ผ้าเข่ามานะครับท่านผู้ชม ผ้าเข่านี่คันเบิ่งดีๆมันก็เป็นกลมๆเป็นศูนย์เด้ เล็กน้อยนี่น้ำหนึ่งเอาตัวเที่ยงบอกสู่ฟังเนาะแต่ว่า4ก็คือ4อยู่แล้วก็แล้วแต่ท่านผู้ชม สิคิด แสดงความคิดเห็นมาใต้คอมเมนต์ได้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะว่าเห็นเป็นตัวใดเนาะเลขตัวนี้ แต่ว่าอีกชุดหนึงก็คือเป็น068แม่นบ่เพราะแต่ก็เคยฝันแนวนี้ว่าจะเห็นมันจะออก68หรือแม่นบ่
เออ
อ๋อเอาลองไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็ถือว่าเป็นความฝันดีอยู่ครับ
ลองเบิ่งซั่นน่ะพี่น้องเอ้ยก็จักสิแน่เนาะยายก็บ่ฮู้จักคือกันสิออกตัวใดแต่ว่ายายฝันแบบนี้ล่ะอยากแบ่งปันเทื่อมันถูก เออ
เนาะ
บัดเทื่อมันถูกก็อยากแบ่งปันบัดเทื่อมันถูก
โอ้ขันไปอยู่พุ่นจังได๋ขันย่ำไก่หวยจะออกโทรมาหามาบอกอยู่ในเด้อจักเทื่อแน่
สิเสี่ยงสิเสี่ยง11นี่ล่ะหรือสิเสี่ยง41นี่ล่ะ11มันก็ออกยาก
ก็บ่ฮู้จักดอกเสื่องตัวใดก็บ่ว่ากันแต่ว่าขอให้แต่ว่าแต่ใกล้ๆหวยจะออกโทรมาบอก FC อีกแน่ครั้งหนึง
หรือสิเป็น17บ่จัก
เอาแล้วแต่อย่าแล้วแต่น่ะสีสีเสื่อง
มันออกยากเว้ย11นี่มัน7กับ1ก็ตัวเดียวกันเว้ยก็17บ่จักเนาะค่ะ
<laughs>
แม่นแต่ว่า41กับ17น่ะ11มันก็ออกยาก
มันก็จะมีตัวเลขอยู่หลายตัวอยู่ด้วยกันท่านผู้ชมงวดนี้แต่ก็บ่ถือว่าหลายดอก144 117 71แล้วก็068ครับ
เท่านั้นล่ะ
เนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็พอสมควรครับผมจะอันพอเที่ยงก็จะให้พี่ให้น้องไปเบิ่งตัวเลขแกมินของเฮาจะเขียนใส่สมุดให้พี่ให้น้องได้แคปหน้าจอได้จดไว้เนาะครับผมเนาะเพอเหลือเวลาอีกหลายมื้ออยู่
3 ตัว
บ่แน่ครับ FC ได้ฟังได้ชมแล้วอาจจะแปลตรงเป๊ะๆก็ได้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะฉะนั้นแล้วก็ลองแสดงความคิดเห็นมาเบิ่งได้เนาะครับผมเนาะ เอาผมสุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณขอบคุณอาศรีครับผมที่ยังแบ่งปันตัวเลขให้พี่ให้น้องเนี่ยเป็นแนวทางเนาะครับผมเนาะแต่ว่าจะขออนุญาตอาศรี โทรมาบอกอีกแน่ครั้งหนึ่งก่อนหวยจะออกเพื่อว่าสั่งอันนี้แล้ว
อ้าว อายุแม่ยายแตง48บอกเพิ่นแน่ลืม
48 ปี
เออ
อายุคนเสียชีวิตที่ว่าโอ้คนตายที่ว่า
เอาลูกเล็กมาให้นั่น
เอาลูกมาให้นั่น
เออ
อ้าว48 ปีครับท่านผู้ชม
ลืม
อายุนาสีนี่คือ56พศเกิด09เดี๋ยวพอเที่ยงจะเขียนใส่สมุดให้พี่น้องในแคปหน้าจอยเบิดสู่ตัวแล้วครับผมเนาะครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ
ท่านผู้ชมตัวเลขของนาสีเนาะประจำของงวดวันที่ 16 พฤศจิกายนพศ2565ครับผม ฝันครั้งแรกจะตีเป็นเลข 068เพิ่นว่าเคยฝันว่าปลาไหลมาเกี่ยวแข้งเกี่ยวขาเกี่ยวมืออย่างซี่นี่มันส่วนมากจะออกเป็น 68 แต่ว่าน่ะสีว่ามันกลมๆมันที่เป็นศูนย์บ่นำเพิ่นว่า ก็เลยตีให้เป็น 068 แต่ว่าท่านไหนบ่มัก3ตัวก็ตัดเล่นเอาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ0660อ่ะ06ออกไปแล้วเนาะก็จะเหลือ60 80 68เนาะครับท่านผู้ชมเนาะหรือว่าคืนที่2ที่น่ะสีฝันว่า คุณน้า น้าสาวเพิ่นเสียชีวิตไปแล้วเนาะเสียชีวิตตั้งแต่อายุ14 18 ปี เพิ่นเอาเด็กน้อยมาให้ใส่กระด้งกระด้งกับพระเป็นพระเข่านะครับท่านผู้ชมเนาะเป็นถาด ใส่มาสี่คน ก็ปรากฏว่าน้าศรีได้ตีให้เป็น 4114 หรือว่า 4 หรือว่า 1771 นี่ล่ะ อายุน้าศรีก็ 56 ปี พ.ศ. เกิดก็ 09 ท่านใดมักชุดใดก็ลองไปพิจารณาเอาเองเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะ พอเที่ยงก็ถามให้เบิดครับ บ่ว่าจะเป็นอายุน้าศรี อายุของผู้เสียชีวิต พ.ศ. เกิด ก็แล้วแต่ท่านจะพิจารณาเอง พอเที่ยงบ่ได้ให้แนะนำว่าให้ไปซื้อเบิดทุกโตเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ มักชุดใดก็ลองพิจารณาเอง เอ้า สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมมาติดตามในช่องสตาร์ดา channel ร้อยสไตล์ channel ท่านใดที่เข้ามาชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อครับท่านผู้ชม เพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปเนาะครับผมเนาะ สุดท้ายนี้ให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ ให้ได้สมดังปรารถนา บ่ว่าจะคิดเงินคิดทองก็ให้ได้เงินได้ทองเนาะครับผมเนาะ ให้ได้สุขภาพที่ร่างกายแข็งแรง มั่นหมานกันสู่ผู้คน คลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ มากลางคืนครับท่านผู้ชม เห็นบ่ชัดก็อย่าว่าเด้อ ซูมเบิ่งเอาครับท่านผู้ชม